สวัสดีครับพบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสโดยสารส้มนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันนี้ก็ตรงกับ ฉบับประจำวันอังคารที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้สารส้มให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับบอกว่าตุ๊กตาหิน หรือดาวินชีโค้ดไทยๆเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ จากข่าวฮือฮาเกี่ยวกับเรื่องของการขุดค้นพบ ประติมากรรมหินสลักหรือว่าตุ๊กตาหินโบราณนับร้อยตัวแล้วก็นำมาจัดวางแสดงเอาไว้ที่บริเวณวัดพระแก้วจำนวนหลายสิบตัวนะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันเหลือเกินนะครับว่าตกลงเนี่ยมาจากไหนแน่มาเมื่อไหร่มาอย่างไรแล้วก็ลงไปอยู่ใต้ดินได้อย่างไรกัน ล่าสุดครับมีผู้ที่ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมที่น่าสนใจ ดังนี้นะครับ หนึ่ง คือคุณที่ใช้นามว่าเดวิดบุญทวีบอกว่าอย่างนี้ครับ ตุ๊กตาที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ตุ๊กตาอับเฉาเพื่อเอาไว้ถ่วงท้องเรืออย่างแน่นอนนะครับและน่าจะสร้างในเมืองไทยนี่แหละครับ ก่อนอื่นเนี่ยทำความเข้าใจกันก่อน หินอับเฉาภาษาจีนกลางเนี่ยเขาเรียกว่าหยาสังลือหมายถึงหินที่เอาไว้ถ่วงท้องเรือโดยเฉพาะเรือสำเภาซึ่งไม่ได้บรรทุกสินค้าหรือว่ามีน้ำหนักเบาๆเนี่ยนะครับถ่วงให้ท้องเรือเนี่ยมันจมหรือว่ากินน้ำลงไปลึกหน่อยเรือมันจะได้ไม่โคลงเคลง ตุ๊กตาหินจีนที่เราเห็นแถววัดโพก็ตามวัดอรุณก็ตามวัดพระแก้วก็ตามแล้วก็อีกหลายๆวัดแถบนั้นก็ตามเรียกว่าเกือบจะทั้งหมดหรือเผลอๆอาจจะทั้งหมดด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับ เป็นตุ๊กตาที่ต้องสั่งซื้อ มาประดับสถานที่โดยตรงไม่ได้ถูกสร้างอย่างสวยงามวิจิตรบรรจงเพื่อเอาไปถ่วงท้องเรือนะครับไม่ใช่ครับ บางตัวก็มีรอยแตกมีรอยกระเทาะเราก็ยังเห็นโครงเหล็กดามอยู่ข้างในอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมาตั้งแต่แรกสร้างเลยหรือเปล่าหรือว่ามาซ่อมเสริมขึ้นในภายหลังเพราะถ้าหากว่า เป็นมาตั้งแต่แรกสร้างเนี่ยก็ต้องพิจารณาใหม่ว่าเป็นตุ๊กตาที่สลักขึ้นทั้งก้อนหรือว่ามีส่วนของการหล่อปูนอยู่ด้วยต้องพิจารณาประกอบกัน ส่วนตุ๊กตาหินที่ขุดพบล่าสุดเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ายึดเอาตามหลักฐาน ชั้นต้นหรือว่า primary source ไม่ใช่หลักฐานชั้นรองหรือว่า secondary source นะครับหรือแม้แต่การคาดเดาก็ตามเนี่ยมีแนวโน้มครับว่าจะเป็นตุ๊กตาที่ made in Siam หรือว่าทำในประเทศสยามล้วนๆเลยนะครับ ดังที่พระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีไปถึงสมเด็จพระปิตุราของพระองค์ซึ่งมีใจความว่าอย่างนี้ครับ ทูลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลากรมพระบำราบปรปักษ์ ด้วยการแต่งวัดพระศรีรัตนศาสดารามในครั้งนี้ หม่อมฉันได้มอบให้พระยารัตนโกษาและพระอนุรักษ์สโยธาเป็นผู้ทำรูปสัตว์รูปศิลารูปคนเป็นเครื่องประดับตั้งรายตามวัดตามแต่จะทำได้ แต่ศิลาที่จะทำนั้น ศิลาเขาชะโงกที่กรมช้างทำไว้แต่เดิมจะมีอยู่บ้าง หรือท่านจะทรงคิดหาเพิ่มเติมขึ้นบ้าง ถ้าพระยารัตนโกษาจะโปรดประทานศิลาทำรูปสัตว์เหล่านี้ก็ขอให้ท่านรับสั่งให้ช่วยให้ทำการตามสมควรที่จะกระทำได้ จดหมายเนี่ยมาณวันศุกร์ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สาม ปีเถาะเอกศก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ สิบสอง ในรัชกาลปัจจุบันสยามินหรือตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สาม ปีเถาะเอกศก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ครับ เรื่องวัสดุหรือว่าหินที่ใช้แกะสลักเป็นตุ๊กตานั้นนะครับนอกจากว่าแหล่งหินจากเขาชะโงกแล้วเนี่ยก็น่าจะมี แหล่งหินจากเกาะสีชังที่เป็นลายขาวดำอยู่ด้วยนะครับเพราะปรากฏให้เห็นชัดว่าหลายตัวทีเดียว แต่เราไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นการสั่งทำในคราวเดียวกันหรือไม่ หินลายขาวดำที่ว่าเนี่ยเป็นหินจากเกาะสีชังยังเหมือนกับหินจากเมืองต้าลี่ด้วยนะครับจึงยังชี้ได้ไม่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกไม่ได้ ตุ๊กตาบางตัวจะมีอักษรภาษาจีนเนี่ยสลักอยู่ด้านหลังนะครับอย่างเช่นสองตัวแรกคือเหยี่ยวตง หมายถึงมณฑลกวางตุ้งด้านตะวันออกคือถิ่นที่มาของชาวจีนส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีเมืองอย่างซัวเถานะครับอย่างเมยโจชานเวยเฉาโจและก็เจียหยางซึ่งส่วนใหญ่จะพูดภาษาแต้จิ๋วกัน สามตัวหลังนี่เป็นชื่อในช่าง ซุ่นหลีแปลรวมกันก็คือในช่างซุ่นหลีจากมณฑลกวางตุ้งตะวันออกก็หมายความว่าช่างเหล่านี้เนี่ยมาจากเมืองจีนไงครับ แต่ว่ามาทำงานที่เมืองไทยตุ๊กตาเหล่านี้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่นั้นก็ต้องไปดูประกาศในราชกิจจานุเบกษาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งตรงกับรัชกาลที่เจ็ดนะครับที่ระบุว่าค่ารื้อย้ายตุ๊กตา ค่ารื้อย้ายกระถางต้นไม้และแท่นหินเป็นต้นจำนวน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท ทีนี้ฉบับเต็มของราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้เนี่ยนะครับได้มีการระบุถึงค่าใช้จ่ายในการเตรียมพื้นที่วัดพระแก้ว และพระบรมมหาราชวังสำหรับงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นอันว่าชัดเจนพอสมควรทีเดียวนะครับจากหลักฐานอย่างน้อยสองแหล่งนี้ว่าตุ๊กตาที่ขุดพบเนี่ยมีจุดกำเนิดที่เมืองไทยนี่แหละครับ ประมาณต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุดในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือว่ามีอายุการใช้งานนานประมาณ ห้าสิบ ปี ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมต้องนำไปฝัง ตอนนี้คำตอบยังอยู่ในระดับของการคาดเดานะครับ จากนั้นมาครับก็มากำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คนฮือฮาในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละครับ นี่เป็นประการที่หนึ่งครับ ประการที่สองครับมีผู้ที่ใช้ชื่อว่าคุณคลนกิจ ให้ความเห็นในบริบทแวดล้อมที่น่าสนใจด้วยกัน บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าตุ๊กตานานาชาติที่ว่ากันว่าเพิ่งขุดพบแล้วก็มาตั้งตามจุดต่างๆของวัดพระแก้วเนี่ย สำหรับคนที่เขาเล่นภาพเก่าก็น่าจะคุ้นกันดีแหละครับเพราะว่าในภาพถ่ายเก่าๆเนี่ยมันจะมีพวก เนี่ยโผล่มาติดกล้องอยู่ตัวสองตัวเสมอๆแหละครับ ตุ๊กตาพวกนี้แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยนำมาติดตั้งเอาไว้คราวสมโภชพระนครหนึ่งร้อยปีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คือในสมัยรัชกาลที่ห้า จากนั้นก็หายไปน่าจะหายไปเมื่อคราวฉลองพระนครครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับจนมาถูกพบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมายืนสลอนในวัดพระแก้วนี่แหละครับ ถ้ากะด้วยสายตาเนี่ยตุ๊กตาพวกนี้ใช้หินคนละประเภทกับตุ๊กตาจีนที่เรามักจะเรียกว่าเป็นตุ๊กตาอับเฉาตามวัดหลวงต่างๆซึ่งมีอยู่มากและก็งามมากอย่างที่วัดโพหรือวัดแจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เอาละครับในฐานะที่ไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหินเนี่ยแต่ชอบสู่รู้แบบเดาๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าตุ๊กตาหินวัดพระแก้วเนี่ยน่าจะใช้หินจากเกาะสีชัง อย่างที่เรียกว่าศิลาลายหรือว่าลายขาวดำซึ่งเป็นแหล่งหินที่นิยมใช้กันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับนอกจากหินที่ลพบุรีที่ราชบุรีและก็ที่เพชรบุรี ว่ากันด้วยสุนทรียะแล้วเนี่ยตุ๊กตาพวกนี้ไม่งามนะครับแม้ว่าจะดูแปลกตาแต่ยิ่งแปลกตาในยุคสมโภชพระนครหนึ่งร้อยปีด้วยความที่มันเนี่ยออกจะประหลาดด้วยซ้ำไปเป็นคอนเทนต์ประเภทสิบสองภาษาซึ่งคนสมัยก่อนเนี่ยชอบเพราะว่าทำให้ตื่นตาตื่นใจกับโลกภายนอกนะครับ สิบสองภาษาเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาไทย รัชกาลที่สิบก็คือนานาชาตินั่นแหละครับแปลง่ายๆที่มันเป็น exotic เนี่ยเพราะว่าดูจะไม่เข้ากับวัดพระแก้วสักเท่าไหร่แต่ก็น่าจะเข้ากับงานที่เป็นงาน National Exhibition ที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยโปรด ให้จัดขึ้นพร้อมกับการเฉลิมพระนครแล้วก็มีการจัดแสดงข้าวของต่างๆในประเทศไทยให้คนไทยได้เปิดหูเปิดตาซะมากกว่า ตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นของจำพวก Exhibition เนี่ยแหละครับก็คือจะแสดงให้คนไทยเนี่ยชมหน้าตาต่างด้าวไปด้วยนะครับแล้วก็รักษาธรรมเนียมต่างชาติเอาไว้ ต่างชาติต่างภาษาที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเอาไว้ด้วยสะท้อนถึงความเป็นศูนย์กลางจักรวาลแบบไทยๆเรานะครับดังที่วัดโพก็มีภาพสิบสองภาษานี้แต่เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วนะครับโดยวาดเป็นจิตรกรรมซึ่ง ลบเลือนได้ง่าย ทีนี้กลับมาที่หินครับด้วยความที่ผมเดาว่ามันเป็นหินจากเกาะสีชังนี่นะครับดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่ของนำเข้าแต่มีอักษรจีนสลักเอาไว้ ที่บางตัวซึ่งเขียนคำว่าเหยี่ยวตง หมายถึงอะไรหมายถึงตะวันออกของแคว้นเหยี่ยวก็คือมณฑลกวางตุ้งนั่นแหละครับ แปลโดยรวมเนี่ยก็คือเมืองคนแต้จิ๋วทั้งปวงก็คือซัวเถาซัวบวยแต้จิ๋วแล้วก็เก๊กเอียะอย่างนี้เป็นต้นช่างที่สลักเนี่ยอาจจะมาจากเมืองเหล่านี้โดยเฉพาะเมืองเก๊กเอียะนั้นขึ้นชื่อลือชามากเหลือเกินในเรื่องของการแกะสลักหินเป็นยิ่งนัก ถ้าไม่นำช่างเข้ามาก็ต้องส่งหินไปให้สลักแต่อันไหนมันน่าจะดีกว่ากันล่ะครับ น่าจะอย่างแรกมากกว่านะครับผมคิดว่าอย่างนี้ผมคิดว่าตุ๊กตาพวกนี้เนี่ยไม่ใช่อับเฉาเอาไว้ถ่วงเรือหรอกครับ แต่สั่งเข้ามาจริงจังอย่างทนุถนอมหรือถ้าหากว่าไม่สั่งก็ต้องทำขึ้นในประเทศสยามเนี่ยแหละครับโดยใช้ช่าง ชาวจีนหินที่ใช้เป็นหินเขียวภูเขาไฟหรือว่าหินอัคนี ดังที่สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส สมเด็จพระสังฆราชจอมกวีแห่งวัดโพเนี่ยทรงเรียกว่าเสลานินแต่บางตำราก็บอกว่ามีการส่งแบบไปให้กับทางการจีนแล้วก็หล่อศิลาเทียมขึ้นมาซึ่งแปลว่า ตุ๊กตาพวกนี้บางตัวใช้หินปลอมแหละกระมังครับแล้วก็ใช้วิธีการหล่อขึ้นรูปไม่ใช่การแกะสลักนะครับซึ่งผมยังค้นไม่เจอว่าคืออะไรแล้วก็ทำกันได้ยังไง เอาละครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับสารส้มสรุปอย่างนี้ครับบอกว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเพิ่มความน่าสนใจในการค้นหาถึงที่มาและก็ที่ไปของตุ๊กตาหินเหล่านี้มากขึ้นนะครับขณะนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงลงไปอยู่ใต้ดินได้ยังไงนะครับ